แตงไทย ประโยชน์ล้ำ เหมาะกับผู้หญิง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวสวย สุขภาพดี ไม่แก่ไว สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ สุดยอดผลไม้ราคาไม่แพง รับประทานง่าย และอุดมไปด้วยประโยชน์ที่เหมาะกับผู้หญิง likenee ดอทคอม ไม่พลาดที่จะนำเรื่องนี้มาฝากท่านผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ กับสรรพคุณประโยชน์ของแตงไทย ที่เหมาะกับผู้หญิงโดยเฉพาะ สรรพคุณเหลือล้นจากแตงไทยที่เหมาะกับผู้หญิง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อที่หนึ่ง แตงไทยมีส่วนช่วยสำหรับผู้ที่กำลังลดน้ำหนัก และควบคุมน้ำหนัก ในแตงไทยให้พลังงานต่ำ ในแตงไทยมีปริมาณน้ำมาก มีใยอาหาร แค่รับประทานก่อนมื้ออาหารจะทำให้อิ่มเร็วขึ้น อย่าลืมออกกำลังกายควบคู่จะทำให้น้ำหนักลด และสามารถควบคุมน้ำหนักได้ค่ะ ข้อที่สอง แตงไทยมีส่วนช่วยคลายร้อน ลดอุณหภูมิในร่างกาย แตงไทยมีฤทธิ์เย็น รับประทานแตงไทยแบบสดๆ หรือจะนำไปแช่ตู้เย็น แล้วนำมารับประทานก็จะทำให้สดชื่นอย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่สาม แตงไทยมีส่วนช่วยในการขับถ่าย แตงไทยมีใยอาหาร ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ข้อที่สี่ แตงไทยมีส่วนช่วยบำรุงผิวพรรณ แตงไทยมีน้ำปริมาณมาก ซึ่งช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว และยังอุดมไปด้วยวิตามินซีที่ดีต่อสุขภาพผิว ช่วยชะลอวัยได้อีกด้วยค่ะ ข้อที่ห้า แตงไทยช่วยกระตุ้นสร้างน้ำนมสำหรับคุณแม่หลังคลอด ในแตงไทยมีสารอาหารวิตามิน และแร่ธาตุที่มีประโยชน์ ช่วยบำรุงร่างกายให้กับคุณแม่หลังคลอดได้ค่ะ และนี่ก็คือประโยชน์ที่น่าสนใจจากการรับประทานแตงไทยค่ะ เหมาะสำหรับผู้หญิงทุกคนค่ะ ด้วยรักและห่วงใย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee ดอทคอม ขอขอบคุณค่ะ